สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูดาหวันในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่หนึ่งจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน การอ่านการเขียนจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนได้ ก่อนอื่นนะคะคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียน คำถามก็คือนักเรียนสามารถเขียนสัญลักษณ์แสดงจำนวนนับได้อย่างไรบ้าง มีนักเรียนคนไหนตอบได้ไหมคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย เฉลยแล้วนะคะ สามารถเขียนสัญลักษณ์แสดงจำนวนนับได้โดยการ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ ทบทวนจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน ครูมีจำนวนมาให้นะคะ หลักพัน เลขเก้าหลักร้อยเลขหนึ่งหลักสิบเลขสองหลักหน่วยเลขเจ็ด สามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ อ่านว่า เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคขั้นระหว่างหลักร้อยกับหลักพันด้วยนะคะ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ดังนี้ ตัวอย่างถัดไปนะคะ หลักหมื่นเลขห้าหลักพันเลขแปดหลักร้อยเลขสามหลักสิบเลขศูนย์และหลักหน่วยคือเลขเจ็ด เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ดังนี้ อ่านว่า ห้าหมื่นแปดพันสาม ร้อยเจ็ด การอ่านการเขียน จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน จากรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพลูกคิดแสดงจำนวนนะคะซึ่งหลักแสนจะมีลูกคิดหนึ่งลูกหลักหมื่นมีทั้งหมด นับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลักหมื่นมีเจ็ดลูก หลักพันมีเจ็ดลูก หลักร้อยไม่มี หลักสิบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลูกและหลักหน่วยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกนั่นเอง สามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ดังนี้ ซึ่งจำนวนนี้ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า นั่นเอง จำนวนถัดมาค่ะ หลักแสนเลขหก หลักหมื่นเลขสอง หลักพันเลขแปด หลักร้อยเลขสี่ หลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขสาม นักเรียนลองเขียนสิคะ เขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนได้ไหมคะ นักเรียนคนไหนเขียนได้ เขียนได้บ้างคะ อ่า เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ดังนี้ จำนวนนี้ก็คือ หกแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูจำนวนถัดไปค่ะ หลักล้านคือเลขสี่ หลักแสนเลขศูนย์ หลักหมื่นเลขเจ็ด หลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขสี่ หลักสิบเลขเก้า และหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนั่นเอง เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ จำนวนนี้ก็คือ สี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูแบบฝึกทักษะ มีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดนะคะ คำสั่งเขียนตัวเลขหรือตัวหนังสือแสดงจำนวน จำนวนประชากรในประเทศต่างๆ ดังนี้นะคะ อย่างเช่น ประเทศไทย คุณครูกำหนดมาให้เป็นตัวหนังสือ นักเรียนจะต้องมาเขียนเป็นตัวเลขนะคะ ลาว กำหนดมาให้เป็นตัวเลข นักเรียนลองเขียนเป็นตัวหนังสือดูสิคะ ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ จะได้ เพิ่ม ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง คำถาม การเขียนแสดงจำนวนมีกี่แบบอะไรบ้างนะคะ มีกี่แบบคะ จำได้ไหมคะ มีสามแบบนั่นเอง คือ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และอะไรคะ จำได้ไหมคะ และตัวหนังสือนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ